รถราคา 39,999 บาทนะครับ แอร์เย็นเดินทางไกลได้ใหม่กว่าตัวนั้นอีก นะครับ 39,999 บาทนะครับผม Honda City Type Z นะครับ วิ่งเป็นร้อย 120นะฮะ ช่วงลงช่วงล่างดีๆนะครับ จำคอสะพานโอ้โหไม่มีวูบไม่มีวาบนะฮะ สวัสดีครับวันนี้ BigChorn รถบ้านนะครับก็มาพบกับ FC อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ อยากจะมาขายรถยนต์นะครับขาดทุนนะครับสัก 5-6 พันนะครับ ช่วงนี้ขาดทุนอีกแล้วนะครับก็ จะมาบอกว่าจะขายขาดทุนจริงๆนะครับไม่ได้โกหกนะครับคันนี้เนี่ย Honda City นะครับเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง 1.5 เคยแก๊สนะครับ แต่ว่าราคา ถ้าได้ฟังแล้วนะครับก็คงจะ กระชากใจไม่น้อยนะครับ 39,999 บาท ครับ 40,000 ทอน 1 บาทนะครับต้องบอกว่าขอราคานี้เลยนะครับส่งได้นะครับแต่ว่าคิดค่าส่งนะครับรายละเอียดนั้นนะฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย เป็นรถยนต์ Honda City Type C นะครับปี 2001 นะครับเคยติดแก๊สนะครับแต่ว่าเอาออกไปแล้วนะครับคันนี้เนี่ยผมได้เปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนยางนะครับแล้วก็เปลี่ยนจานเบรกนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ คือต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยตอนไปซื้อนะครับไม่ได้ไปดูรถนะครับก็ไว้ใจนะครับ ขับมาถึงบ้านเลยนะฮะแล้วก็ซื้อตอนคืนนะครับ แล้วก็จ่ายตังค์โอ้โหพอเช้ามาก็โอ้คันนี้อยู่กับผมนี่ประมาณ 2 เดือนกว่าๆแล้วนะครับก่อนหน้านี้รีวิวไป 52,000นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ทำมันจนดีนะฮะแล้วก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่า 39,999 บาทเนี่ยจะให้เนี้ยบเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่า ต้องบอกว่าผมรับประกันเครื่องให้ด้วยเลยนะฮะขาดทุนแล้วแถมรับประกันเครื่องอีกอ่ะ10 วันนะ10 วันเลยนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับเดินทางไปเชียงใหม่ไปต่างจังหวัดเนี่ยสบายครับแล้วก็แอร์เย็นด้วยนะครับจะมีรอบเครื่องเย็นนะครับจะมี รอบเดินหอบหน่อยนะครับแต่ว่าพอเครื่องร้อนเนี่ยมันก็จะปกติดีนะครับแต่คันนี้ก็เป็นรถสีเขียวนะฮะโอเคเดี๋ยวฝนจะตกสักก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับก็ไม่ให้เสียเวลานะครับบิ๊กชอรถบ้านก็จะมานำเสนอเลยนะฮะกับ Honda City นะครับปี 2001 นะครับตัวนี้มีที่พักแขนด้วยนะฮะก็รถยนต์เป็นสีเขียวนะครับมีเก็บสีอยู่ ชิ้น 2 ชิ้นนะครับก็สวยแล้วนะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะครับต้องบอกว่าเคยติดแก๊สมานะฮะแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าโหดีมากเลยนะฮะแล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนจานเบรกคู่หน้าไปใหม่กิ๊กเลยเดี๋ยวไปให้ดูนะครับแล้วก็ เซ็นเซอร์ถอยหลังเนี่ยมีทั้งหมด4จุดเลยนะฮะรถยนต์เนี่ยเป็นสีเขียวหัวเป็ดนะครับโอ้โหนี่ดูแล้ว clean นะรถเนี่ยจะออกเตี้ยนิดนึงนะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าใช้งานได้เลยนะครับช่วงล่างชุดหน้าเนี่ยทำไปเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับ ต้องบอกว่า ซื้อมานะครับตอนนั้นเนี่ย 35,000ไม่โกหกเลยนะนี่กลางสัญญาให้ดูยังได้เลยนะครับแต่ทำไปเนี่ยเกือบหมื่นนะครับ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะครับก็ตีไปสัก น่าจะประมาณหมื่นได้อะนะประมาณ 45,000นะก็ภาษีไม่ขาดด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูสีสันแบบเจาะลึกกันนะครับมาครับเจาะลึกสีกันนะครับก็จะมีฝากระโปรงหน้านะฮะที่จะมีสีแตกตรงมุมขวานะครับ นะฮะตรงจุดนี้นะแล้วก็กันชนหน้านะครับก็ ยังสวยงามดีนะครับจะมีไฟตาข้างซ้ายนะครับที่จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับแต่ว่ามุมกันชนฝั่งซ้ายก็จะมีตรงนี้นะครับ สีโป๊แตกนะครับภาษีเนี่ยต้องบอกว่าเต็มเลยนะครับ26กคเลยนะฮะ เต็มเลยนะครับภาษีเต็มเลยนะฮะ เอาล่ะมาดูที่แก้ม ก็ สีสันสวยงามนะ คือด้านข้างเนี่ยอย่างอื่นสวยหมดเลยนะครับ สีเต็มเลยนะครับจะมี สะเก็ด ที่กระเด็นใส่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่า ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับรถราคา 40,000 นะตีไป 40,000 ทอนบาทหนึ่งนะฮะจะมีหลังคาแลกเกอร์ลอกตรงนี้นิดนึง เห็นไหมครับ นะ โอเคนะตัวยางนะครับนี่ ยางใหม่นะแม็กซิสนะครับ ปี21นะครับผม โอ้ ผมโดนไปประมาณน่าจะหมื่นได้อะตีไปหมื่นแล้วกันนะ ซื้อมา 35,000โอ้เผลอๆจริงๆว่าเกินแต่ว่าผมไม่ได้นับ นะนี่ดูจานเบรก เปลี่ยนใหม่คู่เลยนะครับ ฮะ แล้วก็เปลี่ยนยางแล้วก็ให้ร้านเนี่ยก็ทำความสะอาดแม็กจนแบบจนมันดูใสดูคลีนแล้ว นะครับเบอร์เป็นเบอร์185 65 14นะครับยาง ปี21อ่ะเนาะ ไม่ขี้เหร่นะครับเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทั้ง4บานเลยนะครับ เอาล่ะ มาดูกันที่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายนี่ก็มีบ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆสีสันก็จะมีเหี่ยวบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์มีถอยหลัง4จุดเลยนะครับ ฝาท้ายก็สวยงามเต็มเลยนะครับมีแมวขนบ้างเล็กน้อยนะครับ 39,999 บาทเนี่ยเครื่องเกียร์ดีนะครับ ฝั่งขวาก็จะมีเนี่ยรอยขัดเล็กๆน้อยๆมันจะดูออกเหี่ยวบ้างนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับราคาแล้วนะครับต้องบอกว่าแอร์เย็นด้วยนะครับ เป็นดัมเบรกนะฮะตั้งเบรกหลังเรียบร้อยนะครับคือทำเบรกทำอะไรพวกนี้ดีหมดเลยนะครับ ฝั่งประตูฝั่งขวานะครับก็จะมีตรงนี้นิดนึง เห็นไหมฮะ แต่ช่วงตรงนู้นก็จะมีแบบ เนี่ยเป็นคลื่นๆนะครับสีโป๊ เป็นการโป๊ไม่ดีนะครับรถไม่ได้หนาอะไรเลยนะฮะ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในห้องเครื่องกันครับ เอาละครับมาดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับ ห้องเครื่องไม่น่าเกลียดเลยนะครับมี นิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะ นี่ครับนี่จะมีตรงมุมหน้าขวานะฮะ นะครับ แต่ไม่น่าเกลียดเลยนะครับไม่ได้เข้าถึงตัวเบ้าโช้คนะฮะ ตรงนี้ก็ เห็นไหมฮะ ไม่เยอะนะครับคือปลายฝากระโปรงเนี่ยอาจจะไปจิกนะครับ นะ ก็ตัวเครื่องยนต์ก็สมบูรณ์นะครับเปลี่ยนสายพานมาแล้วนะฮะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องเครื่องนะ รถสามารถใช้งานเดินทางไกลได้นะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูที่ภายในกัน เอาละครับก็ภายในนะครับต้องบอกว่า Honda City เนี่ยเป็นจุดอ่อนของมันเลยนะฮะแผงประตูจะเป็นอย่างนี้แทบทุกคันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าขายตามสภาพนะครับ สำหรับราคา 39,999 บาทนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะอย่าไปขับมอเตอร์ไซค์นะครับอันตรายนะฮะอย่างน้อยเนี่ยรถยนต์เนี่ย มันก็ยังคุ้มเราได้นะครับไม่เปียกฝนด้วยนะฮะนะภายในก็ใช้ได้เลยนะครับจัดว่าโอเคนะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 397,000 กว่าๆนะครับ ก็นี่ผมเพิ่งกลับมาจากซื้อของนะครับ ซื้อกาแฟมากินดูดก่อนทิ้ง หมดแล้วนะครับเพลงมีฟังนะครับแอร์มีแอร์เย็นด้วยนะครับแล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นใบเสร็จต่างๆนะครับโอ้โห ซ่อมไปเยอะจริงๆนะครับนี่ แล้วก็ อะไรต่างๆก็ถือว่าใช้งานได้นะครับเบรกมือนี่ดึงแก๊กเดียวแล้วก็อยู่นะฮะไม่ใช่ว่าดึงขึ้นมาอยู่นี่ถึงจะอยู่นะครับ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับเวลา เข้าเกียร์ถอยก็จะมีตัวด้วยนะครับ นะแล้วก็ไฟเพดานติดด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทั้ง4บานเลยเป็นระบบ central lock นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ 39,999 บาทนะครับก็ลองชั่งใจดูนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าซื้อไปขายยังได้เลยนะครับเนี่ยมีพ่อค้ามาดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมขาย 52,000 ตอนนั้นน่ะ 42,000 ผมไม่ขายนะครับเพราะว่าอยากให้ FC ไปใช้แต่ว่าผมตัดใจแล้วขาดทุนเลยขายให้ FC ดีกว่านะยังได้ยอดคลิปรีวิวด้วยนะครับโอเคมาดูกันต่อที่ช่วงท้ายกันเอาละครับแผงประตูด้านหลังก็แบบนี้นะครับตามสภาพไปนะฮะแค่ผ้านะครับเอากาวมาทาก็ปุ๊บมันก็อยู่แล้วนะครับ เอาล่ะภายในเนี่ยเป็นสีครีมทั้งหมดเลยนะครับลำโพงคู่หลังก็ 6x9 นะครับก็ไม่เหงานะมีเพลงฟังนะครับก็จะมีของอยู่บ้างนะครับตัวพรมก็ยังมีความเปื้อนความอะไรอยู่บ้างนะครับเพราะว่าคนก่อนเนี่ยใช้รถสมบุกสมบันมาก นะครับก็นี้ก็จะเป็นของของผมนะฮะที่จะซื้อไปถวายวัดนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้4บานเลยนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับนี่ นะด้านหลังก็ไม่มีอะไรมีประมาณนี้นะครับเล็กๆน้อยๆที่คาดเบลต์มีทั้งหมด4คนเลยนะครับไม่ต้องกลัวตำรวจจะจับนะ โอเคครับ มา ดูกันต่อที่ด้านหลังกันดีกว่านะครับ ครับผมมาดูด้านท้ายนะครับ โอ้โหท้ายนี่เดิมสนิทเลยนะฮะ ตรงจุดนี้ก็ต้องบอกว่าเคยติดแก๊สมานะครับแล้วก็จะมีรอยเจาะนะครับอยู่ในด้านท้ายนะครับเนี่ย เห็นไหมถูกขุดเอาไว้ด้วยตัวนี้นะครับ แต่ว่า ในช่วงฝาท้ายก็ยังไม่น่าเกลียดนะครับไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับมียางอะไหล่ นะครับนะ 39,999 บาทนะครับโอ้โหดังสนั่น ก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับเอาละครับก็มาสรุปกันนะครับกับเจ้า Honda City คันนี้นะครับคันนี้เนี่ยขายแค่ 39,999 บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ลดแล้วนะครับขายขาดทุนแล้วนะครับภาษีก็ไม่ขาดนะครับคันนี้เราบอกว่าชั่งกิโลพวกรับซื้อ 20,000 เลย 20,000 หน่อยๆเลยนะฮะเอาราคานี้ไปก็ถือว่าโคตรถูกเลยนะครับแล้วก็แอร์เย็นนะครับเพลงเพราะนะฮะแล้วก็เดินทางไกลได้ด้วยนะครับภาษีเต็มนะครับมีเล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะครับโอนไม่ได้เดี๋ยวผมซื้อคืนด้วยนะครับก็ดูรถได้ที่ บิ๊กซี อ้อมใหญ่นะครับโทรนะครับ 085-441-8189 นะครับกับ Honda City คันนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยรถเนี่ยจะไม่ค่อยได้รีวิวนะครับเพราะว่าฝนมันตก แทบทุกวันเลยนะครับแล้วก็จะรีบนะครับวันไหนที่ฝนเริ่มซาหรือว่าไม่มีฝนตกเนี่ยจะมารีวิวให้กับ FC ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับนี้นะครับพี่ชอนรถบ้านก็ลาไปเลยนะครับยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะฮะอาจจะไปดูช่องอื่นได้นะครับกลับมาดูช่องผมบ้างนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับใครเข้าได้นะครับแล้วก็ ผมจะเป็นไปได้ก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเอาละครับลาไปเลยครับแดดมันจ้าแล้วเดี๋ยวผู้ชมจะแสบตาสวัสดีครับ